สวัสดีพี่ลูกคนเรียนทุกคนนะครับ
내 맘대로 살 거야 말리지 마. 난 특별하니까야.
หรือเปล่าเวลาจะซื้อหรือขาย ไอ ดี เกมโดนโกงทุกทีผมขอแนะนำแอดมินต้นที
โดนโกงทุกที แอดมินต้นที
พีเจ็ดเพจรับซื้อขายรหัสเกม
พีเจ็ด
ROV ที่ดีที่สุด มี ไอ ดี ให้เลือกตั้งแต่ ห้าสิบบาทเป็นต้นไปหรือใครที่อยากขาย
ห้าสิบบาทเป็นต้นไป
ไอ ดี เกม ROV ก็สามารถขายได้ที่เพจนี้เลย เพจแท้ยอดไลค์แปดหมื่นขึ้น
ยอดไลค์แปดหมื่นขึ้น
ลิงก์เพจอยู่ใต้คลิป สวัสดีพี่ลูกคนเรียนทุกคนนะครับ ผมวันนี้เองเรามาเล่นตัวที่มีชื่อว่าแพนด้ากันนั่นเองนะครับผมฟาร์มไปก่อนผมเป็นตัวที่แบบว่า ฟาร์มโคตรช้าเลยนั่นเองนะ ไม่รู้จะฟาร์มช้าไปไหนนะฮะวันนี้นะฮะเราจะมาสอนเล่นแพนด้านะฮะ jungle นั่นเองนะครับผมเพราะว่า ผมรู้สึกว่าตัวเนี่ยมันเป็นตัวที่แบบว่า เวลาฝั่งเขาเอา carry สองมาหรือว่าฝั่งเขามีตัวบางๆอ่ะผมว่าหยิบแพนด้ามา มันจะทำให้แบบว่าเราโหด <laughs> แค่นี้เลย มันจะทำให้เราแบบโหดแต่ว่าฝั่งนี้เราเจอเป็นอะไรเปล่าวะเนี่ยไอรีป่าวะหรืออะไรยังไงช่างมันละกัน นะฮะเราจะเอาแพนด้านะฮะไปไล่ตบมันนั่นเองนะครับผมเอ้ยดูซิว่าจะเป็นยังไงนะฮะแต่ว่าแพนด้าเป็นตัวที่ late game มากๆนะฮะเราก็ค่อยๆฟาร์มไปกันเลยนั่นเองนะครับผมแต่แพนด้าเป็นตัวที่แรงนะผมแนะนำว่า ให้ออกดาบคลิอืมดาบคลิดาบคลิ นะครับแนะนำว่าให้ออกดาบคลิจริงๆจะออกดาบแดงก็ได้แต่ว่าดาบแดงอ่ะมันมันแรงก็จริงแต่ว่ามันแบบว่า เขาเรียกว่ามันยังไงอ่า ยังไงอุ้ย เออเออ โอ้โหเกือบตายเดี๋ยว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 ออกได้ไหมเนี่ยโอ้โห เกือบแห้งคือดาบคีมันถูกกว่านะฮะแล้วก็ดาบแดงมันได้ช้าด้วยแต่มันแรงก็จริงนะฮะแต่ดาบคีเนี่ย เวลาแพนด้า skill ตีเนี่ยมันจะมันจะแรงมากแล้วมันจะคูณ damage แล้วพอมันติด cri เนี่ยมันจะแบบหน้าสั่นนะฮะ เออประมาณนั้นแต่ว่า rune ที่เอาไปจะเป็น rune เจาะร้อยให้ cri นั่นเองนะครับผมเออ เจาะร้อยให้ cri เจาะร้อยให้ cri อ่าแล้วตรงกลางโดนโอ้ยโอ้ยโอ้ยไอริ เออเออ โอ้โหไม่ได้ว่ะ เฮ้ยเกือบได้เหรอแก ฟาร์มเลยแล้วกัน ulti ไปเลยแล้วกันนะ ตัวมันค่อนข้างพิวนะแต่ผมคิดว่าตัวมันต้องแบบต้องปรับอะไรสักนิดนึงอ่ะให้มันเล่นง่ายกว่านี้ แบบ ulti กันซีซีเวลาจังหวะกดอ่ะเอออะไรแบบอะไรประมาณนี้ก็โอเคนะผมว่านะ ulti สามารถกันซีซีได้อะไรอย่างเงี้ยโอ้ผมว่าแบบโอ้โหโหดเลยนะเอามาป่าได้นะหรือไม่ก็ทำให้ตัวมันฟาร์มเร็วขึ้น ทำให้ตัวมันแบบว่าเป็นตัว ต้นเกมอ่ะไม่ใช่เป็นตัว late game อ่ะคือแพนด้ามันเป็นตัว late game แต่ว่า late game มันก็สู้มันก็สู้ตัวอื่นที่ late game ไม่ค่อยได้ไงเออเข้าใจไหมเป็นตัว late game ที่สู้ตัว late game ตัวอื่นไม่ค่อยได้เอออย่างสมมติว่าฟอร์เรน late game แพนด้า late game มันก็สู้ไม่ได้แล้วนะฮะเออมันต้องอาจจะปรับเป็นต้นเกมแล้วจังหวะนี้ จังหวะนี้ยังไงต่อเอ้ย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 เออสวย ประมาณนั้นประมาณนั้น มันน่าจะปรับให้เป็นตัวแบบต้นเกมแบบฟาร์มเร็วขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเหมือนสมัยก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะฟาร์มเร็วๆอะไรอย่างเงี้ยได้อยู่นะโอ้โหข้างบนโอ้โหเกือบตาย เอาหน่อยตัวเลนสวย เยี่ยมเลย เออ หรือไม่ก็ถ้าฆ่าแบบ ถ้าฆ่า creep ตาย re skill ก็ได้หรืออะไรก็ได้หรือแบบ <laughs> เวลากดเวลากด ulti แล้วแล้ว re skill ก็ได้อะ re skill หนึ่ง skill สองก็ได้อะไรประมาณนี้เออ ผมก็นึกว่ามันก็จะโอเคมากนะมันก็จะเป็นตัวที่พิวมากนะไม่ต้องใช้ Devil อะไรอย่างเงี้ย เออประมาณนั้น เอ้ยเอ้ยเอ้ยโล่หายโล่หายยังไงล่ะ เออโล่หายโล่หายแล้ว เอออุ้ยด้านล่างอีกแล้วเหรอ อีกแล้วอย่างนั้นเลยเออเออเอามัน เอามัน โอ้โหไม่ทันอีก <laughs> ลงมาทำไมวะเนี่ยเสียเวลาเวลาจริงๆเลย เธอ จริงๆเลยเธอเธอ ขอบูแล้วกันเนาะ ปับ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  ปับ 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 โอเคปับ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  ค่อยๆฟาร์มไปฮะ สวยครับโอ้โหข้างบนโดนนัวอืมน่าจะแตกกันน่ะอือเรียบร้อย เรียบร้อยครับผมเรียบร้อยโรงเรียนอินเดีย <laughs> เกี่ยวอะไรกันนะ เรียบร้อยโรงเรียนอินเดียเฉยเฮ้ย เฮ้ยเอ้ยโอ้ยมันผลิตไปได้ด้วยเอื้อโดนตันด้วย เฮ้ยมันก็แย่งเปิด มันก็แย่งเกิน ได้ครับได้ได้ได้ late game เจอกันเจอกันไม่ต้อง late game แล้วจังหวะนี้เหยียบสามโอ้โหโอ้โหโอ้ยโอ้ยล้างล้างล้าง คือถ้าเมื่อกี้มีล้างนะ ผมบอกเลยว่าเฮิร์สมากโอ้แต่เมื่อกี้เหยียบสามสวยจ้าถ้าไม่โดนถ้าไม่โดนจับนะ เนาะแพนด้าน่าจะปรับให้ ulti เวลากด ulti กันซีซีห้าวิเนาะโอ้โหโหด ผมบอกเลยเหมือนฟลอเรนติโน่อะ โหด กด ulti แล้วก็แบบว่าไหลไหลไหลอะไรอย่างเงี้ย โหดเลย แค่นี้พอผมขอแค่นี้ <laughs> นี่เป็นอะไรที่โหดมากอ่าจะเอาไหมล่ะจะเอาไหมล่ะ จะเอาหรือเปล่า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 จะเอาหรือ จะเอาเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว skill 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 แต่ตามนั้นแหละครับเมื่อกี้ผมเวลเก้านะฮะเขาเวลเจ็ดนะเออถ้าเรา burst เขาไม่ตายเราก็ตายเองนะฮะ <laughs> โอ้ยพลังแพนด้า ต้องฟาร์มไปเรื่อยๆฮะให้เรารวยกับเขานะ เอออะไรกันครับเนี่ย ไปครับค่อยๆฟาร์มไปครับ สวยครับ สวยครับผมเหมาะสมกับท่านโอ้โหสปินเลย จัดไปสปินเลยเลย เราต้องไปยำฟอร์เรน แม้แม้ว่าเราจะแบบว่า อ่าเขาเรียกว่าอะไร damage ยังฆ่าฟอร์เรนไม่ค่อยได้แต่ผมบอกเลยว่าถ้าได้แบบโบเคนโอมิอาร์มอะไรอย่างเงี้ยก็เริ่มฆ่าตายได้หลายตัวนะ แต่ตอนนี้มันยังไม่ได้ไง ต้องค่อยๆฟาร์มไปก่อน โอเค แก้วครับแก้วหู โดนดักฆ่าในดงหญ้าเข้าไปดิ เมื่อกี้นี่ โดนดักฆ่าในดงหญ้าไปดิ โอเค จัดไปก็อ้าวแล้วจังหวะนี้ยังไงแล้วจังหวะนี้ไงแล้วจังหวะนี้ยังไงเหยียบสองโอ้ โอ้โห โอ้ยเป็นไงล่ะพลังแพนด้า การเข้าจังหวะที่ฉวยหรูนะครับท่านผู้ชม มันยังไงมันยังไงอ่าอ่าไอริไอริ ไล่ได้ไหมเนี่ยไม่ได้วะโอ้โหเมื่อกี้ สวยแจ้ครับท่านผู้ชมอุ้ย นั่นแน่หลอกหลอก คือจริงๆตัวเราสู้ไอริไม่ยังไม่ค่อยได้นะเอ๊ะหรือว่าสู้ได้วะต้องลองวะต้องลองวะ ต้องลอง burst ต้องลอง burst มันดูมันอาจจะ burst เราไม่ตายไงเราจะแบบตีมันตายก็ได้ เพราะว่ามันยังไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ โอเคครับค่อยๆฟาร์มไปแล้วกันเนาะ เออสวยหรูอุ้ยอะไรอะอะไรอะ ไอรีมันก็เกินเกิน เฮ้ย มันออกได้ด้วยนะ มันออกได้ด้วยเหรอฮะยังไงมันอยู่ตรงไหนมันอยู่ตรงไหนฮึ เออมันอยู่ตรงไหนอุ๊ย อ่าจะเอาหรือเปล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 ่าเดินหลบเออ เออเออ เออหลบไปอีกหนึ่งทีนี่ไงเออมันยังไงยังไงเดินธรรมดาแบบไม่ตี อุ้ยอุ้ยอุ้ย หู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  นี่ไง นี่ไงโอ้ตีขี้ตีขี้ตีขี้ไปดิตีขี้ไปดิ โอ้ย <laughs> มันยังไงครับมันยังไง เออมันยังไง เมื่อกี้คือแบบว่าสูตรเซียนนะสูตรเซียนเดินหลบเดินหลบไอ้นี่เขา เนี่ยประมาณช่วงกลางเกมถึง late game แพนด้ามันจะฟาร์มเร็วขึ้นมากๆเองนั่นเองนะฮะเพราะมันจะตี creep แป๊บเดียวตายไง ผมว่ามันต้อง buff damage ต้นเกมหน่อยอุ๊ย ไม่ได้แล้วเพื่อนถอยเร็ว มันต้อง buff damage ต้นเกมแล้วแล้วไป nerf damage late game เพราะว่า damage late game มันเหลือเกินไปอ่ะ โอ้โหตายเลย damage late game มันเหลือนะแบบมันล้นอ่ะ damage late game อ่ะ ต้อง nerf damage late game แล้วก็เพิ่มต้นเกมให้แพนด้ามันเป็นตัวที่ยืดหยุ่นอ่ะเพราะว่าโอเคโอเคเลย อ่าหรือไม่ก็แบบปรับอะไรก็ได้ skill สองแบบ สไลด์ผ่านได้เกาะอะไรอย่างเงี้ยเกาะอยู่นานขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเออก็ได้หรือว่าแบบไอ้ stack เลือดเนี่ยมันได้ยากไปแบบ ตี creep ตี creep ห้า stack ก็เลือดเพิ่มก็ได้เอออะไรอย่างงี้ก็ได้แบบไม่ต้องตีคนไม่ต้องตีคนอย่างเดียวอะแบบสมมติว่าตี creep อย่างเงี้ย ตีห้าทีแล้วเลือดเด้ง ทุก skill อะไรเงี้ยตีห้าทีแล้วก็เลือดเด้งไม่ต้องไปตีคน เพื่อที่จะเก็บ stack แล้วก็มาตีให้มันเด้งเลือดอะเออคือแบบตีอะไรก็เด้งเลือดได้อะไรประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคนะ meta นี้มัน meta เด้งเลือดอยู่แล้วอ่ะแล้วจังหวะนี้ยังไงจังหวะนี้ยังไงโอ้โหมันหลบได้ยังไงวะ เอออย่าไล่อย่าไล่ เฮ้ย จะเอาเหรอฮะจะเอาเหรอ เฮ้ยจริงๆเลยตัวเธอ มาของเราเริ่มเยอะแล้วฮะของเราเยอะแล้วเราก็จะแบบนัวได้แล้ว บอกเลยว่าเฟี้ยวฟ้าว โอเค อุ้ยตรงกลางสองคน ผมว่าน่าจัดน่าจัด ไม่ได้วะ โอ้โหเยอะเยอะผมว่าเยอะผมผมว่าเต็ม ผมว่าเต็ม ผมว่าเต็มแล้วยังไงโอ้โหงานซวย ไปแล้วครับถอยแล้วครับแม่ง <laughs> แม่งอยู่กันห้าตัว โอ้โหอยู่กันห้าตัว มันจะไล่บวกอะไรขนาดนั้นฟาร์มก็ได้วะฟาร์มมา เห็นไหมบอกแล้วดาบคีมันดีกว่านะเอ้ยดักดักต้องมาสักตัวหนึ่งอ่ะ เฮ้ย บอกแล้วมันต้องมาสัก ตัวหนึ่งเออเออแล้วยังไงเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ยรอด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  ไปแล้วไปแล้ว เอ้ยรอดอยู่สวย อุ้ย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 มันจะยิงมันจะยิงมันยิงดักกูไปแล้ว เออพี่พลิ้วพี่พลิ้วพลิ้วพลิ้วไหวโอ้ไอลีหาหา อะไรกูเดินกลับก็ได้ครับกูเดินกลับก็ได้โอ้อะไรครับเนี่ยยิงมัน เออเรียบร้อยอย่ามาทำโหดนะ เหมือนเกรงอะครับ ปับปับ ปับปับปับโอเคครับ โอเคครับอุ้ยข้างบนข้างบนมันจะมีโนเนียแล้วระหว่างฟอร์เรนกับอาเลน แพนด้านี่ผมก็ชอบเล่นนะเอามาป่าเนี่ยโหดอยู่นะ แต่ว่าผมอยากให้มันปรับสักเล็กน้อยเพราะว่ามันก็แบบเป็นตัวที่ผมชอบเหมือนกันนะตอนเนี้ย ติดที่มันฟาร์มช้าไปไง ต้นเกมมันกากเกินไปอ่ะแต่ late game damage มันเหลือเกินไปอ่ะ <laughs> โอเค ปรับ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  ปรับปรับปรับเออสวย ติดคลีติดคลีติดคลีโคตรแรงอ่ะแพนด้า โคตรชอบ เคลียวมาสวยครับสวยอุ๊ยโหเราไม่ต้องเล่นแล้วอย่างเงี้ย เงี้ยจบได้แล้วเนี่ยยังไง ยังไงล่ะอุ๊ย โอ้โหติดขี้ตาย <laughs> ติดขี้ตายเสยแล้วยังไงล่ะเออ เออโอ้เจ็บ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 อยู่นะเจ็บอยู่นะถ้ามันสวยสวย เออสวยสวย ตีไปหนึ่งที มีใครเกิดมีใครเกิดมีใครเกิด เซริก้าเกิดไม่ทันอ่ะเจ้าไอ้ป้อมตีเหรอไม่เป็นไรไม่เป็นไร เออสวย โอเคครับตัวรองผมก็ยี่สิบกว่าดาวแล้วนั่นเองนะฮะไปไวมากนั่นเองนะโอ้โห damage สามสิบเก้าไอ้ยี่สิบเก้าโอเคนะแล้วก็ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับเดี๋ยวไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ bye bye